สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนนะคะ ทั้งที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะ แล้วก็พี่น้องทางฝั่งโขงนำเด้อจ้าพี่น้องทางฝั่งโขงนำมื้อนี้คลิปลาวก็ต้องเว้าลาวเนาะคลิปลาวพัฒนา แนวทางของลาวพัฒนา วันจันทร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คลิปลาวก็ต้องเว้าลาวเพื่อมันสิขลังขึ้นเนาะจ้าเพิ่มความขลังขึ้นแม่นขึ้นเนาะทีนี้เฮาก็มาเมืองเนาะผลของลาววันพฤหัสที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนาะจ้าว่าผลออกหยัง มื้อวันที่ สิบเอ็ด เนาะลาผลออก สี่เก้าหกสามแปดห้า สี่เก้าหกสามแปดห้า บน สามแปดห้า ล่าง หกสาม เนาะพี่น้องหายไปผัดหกแปดเมืองดูหาหกเจ็ดเพิ่นผัดไปออกแปดห้าอันเพิ่นสีสลับให้แน่กับบ่ได้เนาะน่ะสีเป็นห้าสามหกแปดกับบ่เนาะอันกองสลากเพิ่นก็ได้จับกะเนาะมึงแน่หาสลับที่กันซื่อๆจับหมุนเองแน่จักหน่อยก็บ่ได้เนาะค่ะ ลงผิดทีเขาลงผิดทีเนาะบ่แม่นพี่น้องให้ผิดเด้พี่น้องก็ให้นี่บ่มีหกแปดอยู่ มีหกแปดอยู่ค่ะเพิ่นหักหมุนให้ผิดซื่อๆ <laughs> เอ้าแนวใดมันกะหลุดกะพลาดไปแล้วก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยจ้าพี่น้องกะมุ่งมั่นขนาดเลย เน้นให้คักๆหกแปดโอ้ยศูนย์กองสลากเพิ่นแท้ๆเนาะเป็นตาเฮ็ดบาปกันแท้ๆเนาะจ้ะอ่ะเดี๋ยวเฮามาอันเมืองคลิปของอ่างวดตัดไปเนาะของวันจันทร์ที่สิบห้ากันเลยเนาะค่ะ พี่น้องจับให้งวดนี้เป๊ะๆแม่นๆแน่นอนเว้าลาวใส่ปานนี้แหละสิบ่แม่นก็บ่แม่นแหละเนาะอ่ะมาเมืองของวันที่สิบห้ากันเลยจ้ะอ่าอันนี้ของวันที่สิบห้าเด้อจ้ะวันจันทร์ที่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะพี่น้องจับคู่ให้นะคะก็มีคือเก่าค่ะสิบสองอ่าสิบสองคู่อ่ามีหกหนึ่ง หกสอง หกห้า ศูนย์หก สามสอง สามหนึ่ง สามศูนย์ ห้าสอง หนึ่งห้า หนึ่งสอง เจ็ดสอง แล้วก็เจ็ดห้าจ้ะส่วนสี่โตพี่น้องจับให้หกศูนย์ หกหนึ่ง หกห้า หนึ่งสอง สามศูนย์ หกห้า เจ็ดห้า สามสอง สองห้า สามหนึ่ง หนึ่งหก เจ็ดห้านะจ๊ะส่วนสามโตก็ตัดเลยค่ะศูนย์หกหนึ่ง ห้าหนึ่งสอง ศูนย์หกห้า ห้าสามสอง ห้าสามหนึ่ง แล้วก็หกเจ็ดห้าด้วยค่ะสามตัวตัดด้านหลังเลยส่วนตัวที่สี่นี่ลองหมุนเองก็ได้ค่ะส่วนหลักหนานี่ค่ะลองเอามาใส่เองก็ได้เด้อค่ะมักตัวใดนะคะเนี่ยหรือสีลองหมุนสามตัวก็ลองหมุนเองก็ได้เด้อจ้ะถ้าบ่มักที่พี่น้องอันลงให้ลองหมุนเองค่ะอ่าพี่น้องว่างวดนี้น่าจะมีหก หกสามค่ะหกสามหนึ่งสองสิประมาณนี้แหละจ้ะหกสามหนึ่งแล้วก็สองค่ะอ่าเดี๋ยวพี่น้องเน้นให้เนาะ อ่าที่พี่น้องมักค่ะพี่น้องว่า งวดนี้นะสิมีหกมีหนึ่งมีสองมีสามนี่ค่ะอ่าหกหนึ่ง หกสองค่ะ อ่า หนึ่งสอง นะคะสามหนึ่งสามสอง เนี่ยค่ะ หกห้า ค่ะ อ่า และก็ เจ็ดห้า นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดคู่ค่ะที่พี่น้องมักนะคะที่พี่น้องมัก นะและคิดว่าน่าจะมาประมาณนี้ค่ะน่าจะมาประมาณนี้หกสาม หกสามสองหนึ่งนี่ค่ะประมาณนี้จ้ะนี่หกสอง หกหนึ่งหกสองหกห้าสามสองสามหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็เจ็ดห้าค่ะนี่สามตัวก็อย่าลืมตัดเอาเด้อจ้ะสามตัวตัดเอาข้างหลังเลยสามตัวนี่ค่ะ นี่ อ่าส่วนอันนี้ก็กลับน้ำเด้อค่ะเล่นตัวใดก็ต้องกลับตัวนั่นเด้อพี่น้องโบเขียนกลับให้เด้อเพราะว่ามันสิหลายเขียนให้แบบนี้กลับทุกตัวเด้อจ้ะเล่นตัวใดก็กลับตัวนั่นแต่ว่าค่ะบ่มักที่พี่น้องเลือกให้ก็ลองเลือกเองจ้ะลองเลือกเองในนี่แหละ แต่พี่น้องว่างวดเน้นๆก็คือหกหนึ่งสองสามนี่ค่ะหกหนึ่งสองสาม เจ็ดห้าเจ็ดสองนี่ก็พี่น้องกันไว้นะคะแต่ก็งามคือกันงามคือกันเจ็ดห้า นะคะนี่ นี่ค่ะหมุนเองก็ได้เด้อจ้ะสามตัวสี่ตัวค่ะบ่มักพี่น้องจับให้หมุนเองเลยค่ะสิมีหนึ่งมีหกมีสองมีห้ามีศูนย์มีสามมีเจ็ด ค่ะ อ่า นี่มีหนึ่งสองหกห้าศูนย์ สามแล้วก็เจ็ดค่ะหมุนเองก็ได้เด้อจ้ะลองหมุนเองค่ะถ้าบ่มักที่พี่น้องหมุนให้ กะ ลาวพัฒนาของวันจันทร์กะ หวังว่าสิเฮงสิปังกันนะคะหวังว่าสิเฮงสิปังกันพี่น้องกะ ได้คำนวณเมืองพิจารณาเมืองแล้วเมืองอีกเล่งแล้วเล่งอีกจ้ะหลายสุดคักพี่น้องลองคัดเอาแบบว่า นั่งคัดเลยค่ะพี่น้องเฮ็ด หลายสุด เนี่ย หลายสุดหลายอันนั้นคักค่ะนี่ก็เลยคัดคัดเอาที่คิดว่าต้องมาแน่ๆนะคะ ต้องมาแน่ๆอ่า ถ้าในใดกาอย่าลืมเด้อจ้าอย่าลืมให้กำลังใจกันเด้อโดยการกดไลค์กดติดตามเด้อค่ะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเด้อสิได้บ่พลาดคลิปพี่น้องพาเฮงนะพี่น้องสิพาเฮงๆค่ะก็มีแนวทางดาวโจนส์ฮานอย ลาวพัฒนาหวยไทยพี่น้องก็ลงให้แล้วเด้อจ้ะพี่น้องลงให้แล้วเด้อหวยไทยอ่า คิดว่างวดนี้ก็ขอให้มาเฮงๆปังๆหวยไทยก็ได้ ส่วนฮานอยก็หยุดถึงฮอดวันที่สิบสี่ค่ะฮอดวันที่สิบสี่วันที่สิบห้าวันจันทร์ก็เปิดพร้อมกันหมดเนาะฮานอย เพิ่นหยุดตุ๊ดอ่าเพิ่นหยุดตรุษจีนค่ะฮานอยก็พี่พี่น้องก็หยุดน้ำแต่ว่าพี่น้องก็ลงให้แล้วเด้อค่ะของวันจันทร์หาสำหรับฮานอยก็ลองเข้าไปเมืองคลิปได้ อ่ะ อ่ะเว้าเล่าปานนี่แหละต้องแม่นต้องเฮงขอให้เด้งบนล่างสามตัวสี่ตัวโตดเด้อ แล้วใดก็อย่าลืมเด้อจ้าถ้ากดแชร์ให้พร้อมกับขอบพระคุณหลายๆสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ก็ยินดีต้อนรับและก็ขอบพระคุณหลายๆค่ะที่ติดตามรับชมคลิปพี่น้องพาเฮงนะคะอยู่น้ำกันก็ขอให้เฮงเฮงปังๆมีความสุขนะคะบ่เจ็บบ่จนบ่เจ็บบ่ไข้มีแต่เงินมีแต่ทองเด้อจ้ะมีความสุขสุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนเด้อจ้ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ